คือหลอนไปหมดเลยนะทุกคน ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครเลย เขาต้องดูไลฟ์สดแน่ๆคนที่ทำอ่ะคือเหมือนท้าทายอ่ะว่าแบบกูทำได้อีกนะ คือแบบหนูไม่อยากบอกข้อมูลเยอะ แต่ว่าอันเนี้ยถ้าถามอย่างเงี้ยก็คือหนูสามารถ confirm ได้แล้ว
ลูกขอสาปแช่งคนที่เป็นต้นเรื่องต้นคิด ทำให้ลูกเสียชื่อและเป็นที่เกลียดชัง ลูกขอให้พวกคนเหล่านั้น พบกับความวิบัติ ชิบหาย ขอให้มีแต่เจ๊งกับเจ๊งกับเจ๊ง ขอให้พวกเขา พบเจอแต่ความสูญเสีย
โอ้โห บอกเลยนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะที่หลายคนให้ความสนใจแล้วก็ติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับธัญญ่าอาร์สยามค่ะนักร้องสาวชื่อดังที่ได้ออกมาโพสต์เรื่องราวประหลาดค่ะหลังเธอนั้นเนี่ยเดือดจัดโดนป่วนมีคนโทรสั่งเซเว่นโทรเรียกรถพยาบาลจนเธอนั้นรู้สึกไม่ปลอดภัยก่อนจะมีการเข้าแจ้งความที่โรงพักก่อนที่เธอนั้นค่ะจะเจอท้าทายไม่จบนะคะล่าสุดค่ะมีการโทรเรียกตำรวจมาถึงหน้าบ้านจนเธอนั้นเนี่ยมีอาการหลอนแล้วก็ระแวงการใช้ชีวิตค่ะ ซึ่งหลังจากนั้นนะคะต้องบอกว่าทำเอาชาวเน็ตค่ะต่างโยงไปที่สาวมินดามีทรัพย์สินนะคะดาราสาวค่ะว่าเป็นคนทำการก่อกวนธัญญ่าหรือไม่หลังก่อนหน้านี้นะคะสาวมินดามีทรัพย์สินค่ะเธอนั้นเนี่ยก็ถูกจับตามองว่าเป็นคนทำความสัมพันธ์ของอดีตคู่รักนักร้องลูกทุ่งค่ะอย่างอ๊อฟศุภณัฐหรือว่าอ๊อฟ AF2 แล้วก็สาวธัญญ่าอาร์สยามนั้นเนี่ยต้องจบลงแบบไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่และล่าสุดนะคะมินดาค่ะนั้นก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวกับประเด็นดราม่าดังกล่าวแล้วล่าสุดนะคะบอกเลยว่าเธอนั้นเนี่ยเดือดไม่น้อยจนถึงขั้นออกมาปักธูปสาปแช่งขอให้ชิบหายขอให้เจอแต่ความสูญเสียหลังถูกโยงระรานธัญญ่าโทรเรียกตำรวจโทรเรียกรถพยาบาลมาบ้านจากกรณีที่กลายเป็นประเด็นขึ้นมานะคะเมื่อว่าที่คุณแม่ป้ายแดงค่ะอย่างธัญญ่าอาร์สยามนะคะเธอนั้นได้เจอเหตุการณ์แปลกๆค่ะจนเธอนั้นเนี่ยเข้าแจ้งความเพื่อดำเนินคดีซึ่งเมื่อ 23 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะสาวธัญญ่าค่ะก็ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอนะคะขณะโดนป่วนไม่ว่าจะเป็นรถโรงพยาบาลค่ะที่ขับมาถึงหน้าบ้านแล้วก็วินาทีที่พนักงานเซเว่นนั้นมาเก็บเงินที่บ้านโดยที่เธอไม่ได้สั่งของซึ่งเธอนั้นนะคะก็ได้โพสต์ระบุข้อความเอาไว้ว่าเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นที่บ้านหลายครั้งจนรู้สึกไม่ปลอดภัยรอบแรกมีคนโทรสั่งเซเว่นมาส่งที่บ้านแล้วเก็บปลายทางเมื่อหลายวันก่อนหลายครั้งวันนี้เกิดเหตุ2ครั้งรอบแรกสั่งเซเว่นมาส่งที่บ้านบอกว่าเก็บปลายทางช่วง9 โมงเช้าพี่แม่บ้านก็ไม่รับเพราะที่บ้านไม่มีใครกดสั่งและไม่มีใครอยู่บ้าน วันนี้ 14 นาฬิกามีคนโทรแจ้งรถโรงพยาบาลมาที่หน้าบ้านบอกว่ามีคนล้มในห้องน้ำหมดสติ รถโรงพยาบาลมาจอดหน้าบ้านเลยค่ะ ใครเป็นคนทำหรือเล่นอะไรก็หยุดเล่นนะคะ เสียเวลาเจ้าหน้าที่และเป็นการก่อกวน ทางเรามีเบอร์โทรศัพท์จากเจ้าหน้าที่รถโรงพยาบาลแล้วกำลังจะไปแจ้งความค่ะ เพราะหลายรอบแล้ว และพี่แม่บ้านรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยต่อมานะคะ เธอก็ได้ไลฟ์สดบอกเรื่องราวให้ชาวเน็ตรับรู้ถึงเหตุการณ์ที่เธอเจอค่ะ โดยเธอได้กล่าวว่ามีคนโทรแจ้งรถโรงพยาบาลเนี่ยให้มาที่บ้านของเธอ โดยคนในสายเนี่ยบอกว่ามีคนล้มเป็นผู้ชายวัยอายุประมาณ 20 ปี ซึ่งมีการบอกรายละเอียดแบบการแต่งเรื่องราว ก่อนจะบอกว่าคนที่โทรมาเนี่ยเป็นผู้หญิง แล้วเธอนั้นเนี่ยจะไปเซเว่น เพราะมีการโทรสั่งของที่เซเว่นเพื่อมาส่งของที่บ้านของเธอแล้วเก็บปลายทางเนี่ยหลายรอบ ก่อนเธอจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสืบมันไม่ยาก เพราะทุกวันนี้เบอร์โทรเนี่ยต้องลงทะเบียน
84 บาทครับ ใช่ไหมที่เจนสั่งไหม ไม่มีใครอยู่เลยนะ
ก่อนที่เธอนั้นค่ะจะเข้าแจ้งความที่สน.คณะยาวนะคะ โดยเธอนั้นก็ได้โพสต์ภาพค่ะ ขณะได้ลงบันทึกประจำวันพร้อมกับมีการระบุข้อความว่าก็เลยต้องมากลางดึกเพื่อความปลอดภัย และในเวลาต่อมานะคะธัญญ่าก็เจอท้าทายอีกค่ะ โดยหญิงสาวปริศนาที่โทรป่วนนะคะ ได้โทรเรียกตำรวจมาที่บ้าน โดยเธอนั้นนะคะก็ได้โพสต์ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่ารู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วจริงๆ ขนาดอยู่บ้านตัวเองเช้าเซเว่นมาส่งของไม่ได้สั่ง บ่ายรถโรงพยาบาลมาค่ำตำรวจมา พร้อมกับอีโมจิร้องไห้ค่ะ ซึ่งชาวเน็ตนะคะก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในคลิปของเธอว่าใครคือมินดาคะคำค้นหาขึ้น มันจะมีอยู่อีกตัวหนึ่งที่แวบขึ้นมาในหัว มีใครคิดเหมือนผมไหมครับว่าสงสัยผู้หญิงคนนั้นจัง เขาเห็นธัญญ่ามีความสุขไม่ได้เลยทำได้กระทั่งคนท้องสุดยอดจริงๆ คนทำเอาเรื่องให้ถึงที่สุดคุณธัญญ่า สงสัยมีคนอยากทดสอบระบบขอให้จับได้นะคะ และหลังจากนั้นค่ะธัญญ่านะคะก็ได้เข้ามาไลฟ์สดค่ะหลังกลับมาจากที่โรงพัก ซึ่งเธอนั้นนะคะก็บอกว่าใช้เวลาที่โรงพักเนี่ยประมาณ 2 ชั่วโมง เดาไม่ได้ว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นใคร เพราะว่าไม่ได้มีปัญหากับใครเลย แล้วเธอก็บอกว่าเธอเริ่มได้เบาะแสมาแล้วสำหรับคนที่โทรป่วนเธอเมื่อวานนี้ เพราะเธอเนี่ยเริ่มไลฟ์สด 5 โมงเย็น และหลังจากนั้นประมาณทุ่มครึ่งเนี่ยก็มีคนโทรป่วนเรียกตำรวจมาที่บ้านของเธออีก ซึ่งเธอนั้นเนี่ยได้ข้อมูลมาแล้วเช็คว่าคือเบอร์โทรเบอร์เดียวกัน ตอนนี้อยู่ในการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ตำรวจ และทั้งนี้เธอก็ยังบอกอีกว่ามีผลกระทบที่เกิดขึ้นกับเธอก็คือหนัก เพราะว่าเธอมีอาการหลอนกับเสียงกดกริ่ง หรือว่าคนที่มาส่งของที่บ้าน
หนูว่า โรคจิตค่ะแล้วก็ หนึ่งโรคจิตสองก็คือคะนองเล่นวัยรุ่นหรือว่าอะไรสักอย่าง คือ เดาไม่ได้เลยทุกคนเพราะแบบก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครเลยนะคะช่วงนี้ก็แบบ อยู่ปกติอะอยู่แบบคนท้องอะอยู่แต่บ้าน ไม่เครียดค่ะ เห็นข่าวเป็นห่วงนะคะขอบคุณค่ะก็คือทุกคน ช่วงบ่ายสองเนาะ ประมาณบ่ายสามมั้งหนูโพสต์วิดีโอที่รถโรงพยาบาลมาพอโพสต์ไปเสร็จปุ๊บพี่ๆนักข่าวก็เริ่มแบบ เริ่มกระจายข่าวเริ่มลงสื่อแล้วหนูไลฟ์สดตอนประมาณ5 โมงเย็นมั้งทุกคน5 โมงเย็นหรือ5 โมงหรือ6 โมง หนูไลฟ์สดแล้วเสร็จปุ๊บ เขาต้องดูไลฟ์สดแน่ๆคนที่ทำอ่ะ ยังไงก็คือต้องดูไลฟ์สดแล้วก็เหมือนแบบเหมือนท้าทาย
อาจจะดูอยู่ตอนนี้ก็ได้
แล้วตอนนี้ก็อาจจะดูอยู่ก็ได้ไง เหมือนท้าทายอะว่าแบบกูทำได้อีกนะอะไรอย่างเงี้ย
อะไรกับระบบนะ
<laughs> ใช่ คือตอนนี้เดี๋ยวให้เป็นตามขั้นตอนของเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนนะคะเพราะว่าพี่ๆที่สน.คันนายาวก็ดูแลดีอยู่ค่ะทุกคนหรือว่าถ้าเกิดว่าอะไรยังไงไม่ได้จริงๆก็ค่อยเป็นขั้นตอนต่อไปนะคะ คือแบบหนูไม่อยากบอกข้อมูลเยอะแต่ว่าอันเนี้ย ถ้าถามอย่างเงี้ยก็คือหนูสามารถ confirm ได้แล้วนะคะว่าเป็นคนเดียวกันเป็นคนเดียวกันคนเดียวกันหมายถึงว่า คนที่โทรแจ้งรถโรงพยาบาลกับแจ้งตำรวจเป็นเบอร์เดียวกัน เป็นเบอร์เดียวกันค่ะที่โทรแจ้งทั้งสองเหตุการณ์ก็คือเป็นเบอร์เดียวกันเพราะฉะนั้นเขาก็กำลังจะแบบ แกล้งแล้วก็ท้าทายว่าแบบมึงจะทำอะไรกูได้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะในส่วนของหนูเนาะก็มีผลกระทบก็คือหมายความว่าเราก็ตกใจนึกออกปะเราตกใจแล้วก็เราก็จะ รู้สึกแบบไม่ปลอดภัยรู้สึกกลัวๆแล้วตะกี้ออกไปโรงพักหรือออกไปนั่งกินข้าวก็คือหลอนไปหมดเลยนะทุกคน หลอนไปหมดแบบคิดเยอะไปหมดแต่ว่าในส่วนของที่ รบกวนเจ้าหน้าที่เนี่ย หนูว่าอันเนี้ยน่าคิดกว่า นะคะเพราะว่า เจ้าหน้าที่ โรงพยาบาลหน่วยกู้ภัยอย่างเงี้ยเขาทำงานเพื่อสังคมไงเขาก็ไม่ควรจะมาเสียเวลาอะไรแบบนี้นะคะ
ทั้งนี้นะคะสาวธัญญ่าเนี่ยก็ได้เปิดใจกับทางไทยรัฐบันเทิงด้วยในกรณีมีคนกลั่นแกล้งซึ่งเธอนั้นบอกว่าตอนแรกคิดว่าเป็นพวกมิจฉาชีพแต่พอไปเล่นถึงโรงพยาบาลเล่นถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยรู้สึกว่าเป็นเหมือนการรบกวนเจ้าหน้าที่ที่เขามีเคสจริงๆและก็ยังบอกอีกว่าถ้าทำแบบนี้ได้เนี่ยก็น่าจะเป็นคนที่เขาไม่ชอบเราแล้วก็ไม่ได้อยากปรักปรำใครแล้วก็ไม่ได้อยากให้ทุกคนเนี่ยไปโยงถึงใครเพราะมันจะเป็นแบบมีผลกระทบเนี่ยไปถึงคนที่โยงบางทีอาจจะไม่ใช่ก็ได้และล่าสุดนะคะในความเคลื่อนไหวของมินดาค่ะหลังถูกโยงกับประเด็นนี้ค่ะเธอเนี่ยก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วบอกเลยนะคะว่าเธอเนี่ยเดือดอยู่ไม่น้อยจนถึงขั้นออกมาปักธูปสาปแช่งขอให้ชิบหายเจอแต่ความสูญเสียหลังถูกโยงระรานธัญญ่าค่ะโดยในคลิปวิดีโอนะคะมินดาค่ะก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าขอให้เห็นผลทันตาในเหตุการณ์ที่ข้าพเจ้าพบเจอณขณะนี้ถูกสร้างความเกลียดชังจากบุคคลอื่นข้าพเจ้าขอสาบานว่าข้าพเจ้าไม่ได้เป็นคนทำแต่ถ้าข้าพเจ้าทำจริงขอให้ชีวิตของข้าพเจ้าพบความวิบัติชิบหายแก่ตัวข้าพเจ้าเองแต่หากเหตุการณ์นี้ข้าพเจ้าไม่ได้ทำและถ้าใครเป็นคนทำหรือเป็นการสร้างสถานการณ์เพื่อใส่ร้ายป้ายสีเพื่อสร้างความเกลียดชังและความเสียหายให้กับข้าพเจ้าขอให้ผลกรรมนั้นย้อนกลับไปหาคนเหล่านั้นให้คนเหล่านั้นพบแต่ความวิบัติและความชิบหายเจ็ดชั่วโคตรซึ่งในคลิปวิดีโอนะคะมินดาค่ะก็ได้สาปแช่งคนที่มีเจตนาทำให้คนเข้าใจผิดว่าเป็นเธอนะคะโดยในคลิปค่ะเธอได้กล่าวว่าข้าพเจ้านางสาวสอนสวรรค์แทนทรัพย์หรือที่ทุกคนรู้จักมินดามีทรัพย์สินในเหตุการณ์ที่ลูกได้พบเจอณปัจจุบันนี้ลูกขอสาปแช่งคนที่เป็นต้นเรื่องต้นคิดและมีเจตนาทำให้คนเข้าใจผิดว่าเป็นการกระทำของลูกทำให้ลูกเสียชื่อและเป็นที่เกลียดชังลูกขอให้ผู้คนเหล่านั้นพบกับความวิบัติชิบหายทำธุรกิจการงานก็ไม่สำเร็จขอให้มีแต่เจ๊งกับเจ๊งและสุดท้ายขอให้พวกเขาพบเจอแต่ความสูญเสีย
สาธุ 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 ข้าพเจ้านางสาวสอนสวรรค์แทนทรัพย์ หรือที่ทุกคนรู้จักในนามมินดามีทรัพย์สิน ในเหตุการณ์ที่ลูกได้พบเจอณปัจจุบันนี้ ลูกขอสาปแช่งคนที่เป็นต้นเรื่อง ต้นคิด และมีเจตนาที่ทำให้คนเข้าใจผิดว่าเหตุการณ์นี้เป็นการกระทำของลูก ทำให้ลูกเสียชื่อและเป็นที่เกลียดชัง ลูกขอให้พวกคนเหล่านั้น พบกับความวิบัติ ชิบหาย ทำธุรกิจการใดก็ไม่สำเร็จ ขอให้มีแต่เจ๊งกับเจ๊งกับเจ๊ง และสุดท้ายขอให้พวกเขา พบเจอแต่ความสูญเสีย ที่ไม่สิ้นสุด สาธุ
และเหตุการณ์ปมเดือดระหว่างมินดากับธัญญ่านะคะนั้นเกิดขึ้นเมื่อช่วงเดือนประมาณตุลาคม 2565 ค่ะ หลังมินดานะคะได้ออกมายืนยันว่าเธอนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นมือที่ 3 ที่ทำความรักของอ๊อฟศุภณัฐแล้วก็ธัญญ่าเนี่ยพังลงแต่อย่างใดพร้อมกับบอกว่ารู้จักกับนักร้องหนุ่มอ๊อฟเนี่ยมานานแล้วแล้วก็เป็นเพื่อนในกลุ่มเดียวกัน ก่อน 16 กุมภาพันธ์ 2566 นะคะ มินดาค่ะได้เปิดตัวนะคะ ด้วยการโพสต์คลิปโมเมนต์สุดหวานที่อ๊อฟศุภณัฐเนี่ยได้มอบช่อดอกไม้แล้วก็สร้อยทองให้ แล้วก็ลงในช่อง TikTok ของตัวเอง พร้อมกับแคปชั่นว่านี่ยังแล้วนะ พร้อมกับอีโมจิหัวเราะน้ำตาเล็ดค่ะ แล้วก็อีโมจิยิ้มหวาน ซึ่งทั้งคู่นะคะก็ได้มีข่าวพัวพันกันมาก่อนหน้านี้ และงานนี้ค่ะก็ทำเอาหลายคนนะคะ ต่างมองว่าเป็นการเปิดตัวคบอย่างเป็นทางการแล้วหรือเปล่า ซึ่งในครั้งนั้นนะคะมินดาค่ะก็ได้ให้สัมภาษณ์ไปว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้กับหนุ่มออฟเนี่ยสถานะตอนนี้เป็นพี่น้องกันอยู่ศึกษาดูใจกันไปก่อน แต่ถ้าฝ่ายชายจะเดินหน้าจีบเธอเองเนี่ยก็พร้อม standby รอ พร้อมกับย้ำว่าไม่ได้เป็นมือที่3ของใครแล้วก็ไม่ได้แย่งใครมาแต่ต่อมานะคะอ๊อฟศุภณัฐค่ะก็ได้ให้สัมภาษณ์หลังมีคลิปหลุดออกมากับมินดานะคะว่าฝ่ายชายเนี่ยให้ดอกไม้แล้วก็ให้กำไลข้อมือเมื่อช่วงวันวาเลนไทน์โดยหนุ่มออฟค่ะก็ได้เปิดใจพีคเป็นหนังคนละม้วนนะคะว่าไม่ได้จีบแค่ช่วยโปรโมทเพลงเท่านั้นต่อมาค่ะมินดานะคะก็ได้ถือโอกาสค่ะออกมาเคลียร์ใจในงานครบรอบ 21 ปีคมชัดลึกนะคะถึงเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจนว่ามีคนไปโยงว่าเป็นมินดาหรือเปล่าที่ไปเป็นมือที่ 3 มินอยากจะแจ้งตรงนี้แบบชัดเจนนะคะว่าไม่ได้เป็นมือที่ 3 ค่ะและก็ไม่เคยเป็นมือที่ 3 ใครด้วยไม่เป็นแน่นอน ซึ่งในครั้งนั้นนะคะสาวมินดาค่ะก็ได้ออกมาเคลียร์ชัดเจนนะคะว่าไม่ได้เป็นมือที่ 3 ใครอย่างแน่นอนต่อมาเมื่อปี 2566 ค่ะกลายเป็นประเด็นดราม่าหลังจากที่มินดานะคะออกมาฟาดว่ามีด้วยหรอคนที่เป็นนักธุรกิจแล้วรวยแล้วต้องออกมาไลฟ์สดไม่ชอบคนที่สร้างภาพคนที่ทำตัวแบบเปิดตัวคบกันใหม่เพื่อสร้างโปรไฟล์ให้ดูดีเพื่อเหยียบย่ำคนเก่าให้ดูต่ำจึงทำให้โซเชียลนะคะมองว่าเจ้าตัวนั้นเนี่ยตั้งใจแขวะธัญญ่าอดีตแฟนหนุ่มออฟแล้วก็แฟนหนุ่มเศรษฐีชาวลาวของธัญญ่าอย่างอาโลที่เพิ่งเปิดตัวกันได้ไม่นานหรือไม่และเมื่อช่วงเดือนมกราคม 2567 นะคะมินดาค่ะนั้นก็ได้ออกมาไลฟ์สดด่านักร้องท้องก่อนแต่งค่ะที่เป็นข่าวดังเมื่อต้นปี โดยเธอนั้นนะคะได้ออกมาไลฟ์สดแซะค่ะบอกว่าถ้าเป็นบ้านตัวเองเนี่ยคงรับไม่ได้ และก็บอกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีทางปล่อยให้ท้องก่อนแต่งแน่นอน ที่สำคัญไม่คิดขอรับบริจาคแน่ๆเพราะลูกตนไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นออทิสติกไม่จำเป็นต้องขอรับบริจาคจากใคร ก่อนที่ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะธัญญ่าค่ะก็ได้เข้าพิธีแต่งงานกับอาโล่เศรษฐีชาวลาวนะคะแล้วก็ได้ประกาศข่าวดีว่าตั้งท้องได้3เดือนแล้วและหลังจากงานแต่งธัญญ่าในเดือนเดียวกันค่ะฝั่งมินดานะคะก็ได้ตั้งใจโพสต์ภาพสวยๆขณะที่ไปเที่ยวทะเลแล้วก็ดื่มด่ำบรรยากาศธรรมชาติมาให้แฟนคลับเนี่ยได้ชมกันพร้อมกับมีภาพเซตภาพบิกินี่ที่เห็นแล้วบอกเลยว่าแซ่บจริงๆโดยเจ้าตัวนะคะก็ได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าต้องการแสงแดดแต่หลังจากนั้นค่ะก็ไม่วายมีดราม่าขึ้นมาเนื่องจากมีชาวเน็ตได้เข้ามาคอมเมนต์ว่านางสวยนะถ้าตัดข่าวช่วงหนึ่งเคยโกหกผู้ชายว่าท้องออกไป แล้วก็เลิกแซะคนอื่นเป็นคนที่น่าติดตามคนหนึ่งเลยนะ จากนั้นค่ะมินดาก็ได้เข้ามาตอบกลับทันทีว่าไม่เคยโกหกว่าท้อง เพราะไม่อยากท้องก่อนแต่งค่ะ มันดูราคาถูก และซึ่งจากหลาย ๆ เหตุการณ์ที่กล่าวมานี้นะคะ ก็เป็นมหากาพย์ดราม่าคู่แค้นกันมาอย่างยาวนานจริง ๆ ค่ะสำหรับสาวธัญญ่าแล้วก็มินดา จึงทำให้เกิดเหตุการณ์ล่าสุดนะคะ ที่สาวธัญญ่านั้นเจอค่ะชาวเน็ตเนี่ยก็ต่างพุ่งเป้าไปยังมินดา ก่อนที่สาวมินดานะคะ จะออกมาปักธูปสาปแช่งคนที่คิดร้ายกับเธอนั่นเองค่ะ และงานนี้นะคะก็เอาเป็นว่าต้องจับตามองกันต่อไปค่ะว่าสุดท้ายแล้วนะคะ มือดีที่ป่วนเธอค่ะนั้นจะเป็นใครกัน และสาวธัญญ่าอาร์สยามเนี่ยหลังได้เห็นคลิปนี้ของมินดาเนี่ยจะออกมาเคลื่อนไหวอะไรหรือไม่ ก็ขอให้จับคนร้ายได้เร็วๆค่ะ และทั้งนี้นะคะหากมีความคืบหน้าคดีอย่างไรค่ะ TOP DARA ไม่พลาดอัปเดตให้ชมแน่นอนค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel Top DARA และแฟนเพจ Facebook Top DARA ด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ